เออคุณอภิรักษ์คุณคมครับเอ่อตอนนี้ผมต้องการให้ดูข้อ ปัญหาในการเคลือบนะครับ ก็คือมันจะเป็นเหมือนกับตามด นะครับ ซึ่งค่อนข้างใหญ่นะตรงนี้ก็คือเห็นตรงนี้หนึ่งอันนะฮะ ตรงนี้หนึ่งอันนะ แล้วก็ มันจะมี เอ่อถ้าดูดีๆเนี่ยนะฮะมันจะมีหลายจุดมาก ก็เดี๋ยวผมจะลองทดลองให้ดูแล้วกัน เท่าที่ดูเนี่ยก็จะมีแนวแกน สามสิบเซนตรงนี้ที่ขึ้นมา นะ เห็นไหมตรงนี้ก็จะมีรอยอยู่ตรงนี้หน่อยนึง ก็คือปัญหาก็คือว่า เอ่อ การเคลือบเนี่ยยังไงต้องระมัดระวังเรื่องของเม็ด ไอ้นี่นะฮะนี่ก็ขึ้นมา นี่เห็นเห็นเป็นรอยสันโค้งตรงนี้เลยนะเนี่ย นะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูด้านข้างอีกทีหนึ่ง เนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่าตรงนี้มันเป็นรอยขึ้นโครง สามสิบเซน เป็นแนวเห็นเลยนะฮะตรงนี้ พอดีมือไม่ว่างนะฮะจำเป็นต้อง เป็นแนวลงมาตลอด นี่ก็คือมันขึ้นสันโครงที่ที่บานนะฮะปรับปรุงการผลิตนิดนึง นะครับเนี่ยเป็นแนวสันลงมาเลย นะครับ เห็นค่อนข้างชัด แล้วก็ถ้าดูย้อนแสงเนี่ยจะเห็นรอยคลื่น นะครับ รอยคลื่นเนี่ยบริเวณ สันบานเนี่ยค่อนข้างเยอะ แถบนี้ไปเลยเนี่ยนะฮะตรงนี้ก็ใช่ จะเห็นว่าตรงบริเวณแถวนี้เนี่ย ก็เป็นแนวสันคลื่นของบานอยู่ นะครับก็ฝากดูนิดนึงเพราะว่างาน งานพูดถึงว่า เอ่อ มีข้อผิดพลาดอะไรผมก็แจ้งไว้ให้ทราบก็คือปัญหาอาจจะอยู่เรื่องแนวตาม แรงกดของเวลาเพรสเข้าไปนะ ก็ให้คุณอภิรักษ์ช่วยดูกับคุณคมช่วยดูให้นิดนึง เห็นชัดๆเลยฮะเนี่ย คือดูแล้วบานมันเป็นคลื่นนะฮะ ถ้าดูตรงๆเนี่ยอาจจะไม่เห็นอะไรเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดดูด้านข้างเนี่ยจะเห็นเลยแต้มจุด อะไรพวกนี้ ขึ้นมาเยอะพอสมควร